I like this design. คนตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่มินกุกกุกวอนค่ะ พิพิธภัณฑ์เกาหลี แห่งชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย
In English. What? What's the English name of this one? The museum. Oh no.
ค่ะเรามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
키우던 도구입니다. 위에서 아래 방향으로 뚜껑, 몸체, 받침 세 부분으로 이루어져 있습니다. 먼저 뚜껑을 만져보세요. 맨 위에는 날개를 활짝 편.
You're not filming. Yeah, you're not. Are you?
Yeah.
Yeah.
반티라시. 음. ตอนนี้นะคะอยู่ที่เมียงดงอีกแล้วค่ะวันนี้เรากำลังจะไปกินมาล่ากับทุกๆคนค่ะไอ้กูบ๊ายบายย่าบ๊ายบาย <laughs> คนเดี๋ยววันนี้เราจะมาสวัสดีทุกภาษากันนะคะ ภาษาแรกค่ะ
สวัสดีค่ะ Bonjour.
นี่
안녕。
อ่านี่
你好，你好，你好。Merhaba.
นี่
Hello?
American style.
Hello? 어, こんにちは。
โอ้ Here?
Yeah.
Yeah.
Descended, whosoever's video would be better. <laughs> In this time.
Climb, bro, climb.
I hope I don't fall.
No, I took your bag.
Flashlight, please.
Uh, uh,
안녕.
yeah.
Hmm?
เขามาขึ้นข้างบนเขาจะอยู่
You wanna come out? Alright, hold on.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรามาปีนเขาค่ะ ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สูงมากเลยวันนี้ ทุกคน
Panthera.
ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาปีนเขากวานนักซานค่ะ ตอนนี้พี่อยู่ไหนคะ
ก่อนนักซาน
สภาพเป็นไงบ้างคะสภาพเอ้ย
No.
สภาพอิดโรยนะคะทุกคน
안녕. 안 녕.
ยัง <laughs>
Panthera.
What's up?
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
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 Namaste.
นมัสเต
สวัสดีค่ะ
สกิยาพี่ทิพย์คะเราอยู่ไหนคะ
กวานนักซานค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
เย็นมากค่ะ ฝนตกด้วยค่ะ
คุณ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยน้อยกว่าคุณ
Yaki is going to actually like uh, say something, I'm sure.
สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอ ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ
Because
ยังกิน่า
ไอ้กูยอ ง
I go.
เอ้า น้องอยู่ไหน
อันนี้
แอนเดอร์สัน
안녕하세요.
He is speak in Korean only.
Finish ไปน้องไว้ในหัวใจ
Who will say we just met few days ago?
I know, right?
We
Where?
There.
Where?
what? But what?
What the fuck are you talking about? The trees?
How am I look like nice?
Yeah.
Mm.
Always look nice.
นายอะไรนายทีม
Hmm?
ไปไหน
ข้างหน้า
ไปข้างหน้าไหนคะ
ข้างหน้าค่ะ ไกลไหมคะ
ไม่ไกลมากค่ะ เป็นชั่วโมงค่ะ
Really?
<laughs> ภารกิจสำเร็จแล้วนะคะทุกคน เหนื่อยมากๆเลย วิวก็สวยคุ้มค่าจริงๆนะคะ
คุ้มค่ะ
คุ้มค่า แล้วเหรอคะ พี่ไปไหนมาคะ ว้าว
เกาหลีมากค่ะ
<laughs> เกาหลีมากค่ะ พี่ไปไหนมาคะ
ไปทำผมมา
สวยมากเลยค่ะ โอ้ย ขอดูข้างหลังหน่อยค่ะ ขอดูข้างหลัง โอ้ยสีเลิศมากค่ะพี่ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะคะ <laughs> มานี่สิคะ หมดไปเท่าไหร่คะ อุ้ยนั่งมามันไม่ใช่ม่วงล้วนอะมันเป็นแบบม่วงบอลแดงอะนั่ง
มันยังไม่ออกเขาบอกว่าเดี๋ยวหลังๆสีจะออกมา
สวยสวยโอ้ยหันหลังสิคะฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ โอ้ยสวยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ คนเกาหลีข้างๆก็บอกว่าเหมือนคนเกาหลี
<laughs>